สวัสดีเพื่อนก็บอกเพื่อน ว่าไม้เกล็ดนี้ก็มีราคาสูงเหมือนกันนะครับซึ่งมันไม่ดำมากแต่มันมีสีแดงความเหนียวเข้มข้น ครับก็บอกเพื่อนว่าไม้ไม้ชิ้นนี้มีมูลค่าเกินห้าพันนะครับมูลค่าเกินห้าพันก็มีส่วนที่ดำอยู่ก็หลายจุดนะครับ ก็กระดำลดลงไปข้างหลังนะก็คือ ก็บอกเพื่อนว่าไม้ต้นเดียวสร้างแบบนี้ได้ประมาณสูงเซเมตร ตอนประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วก็สร้างตัวนี้ได้เนี่ยก็คือเส้ตัวนะครับ คือเส้ตัว ก็ตัวละ เกินห้าพันบาทนะครับมันก็อยู่ที่ตลาด ระดับล่างกลางบนนะครับ สร้างเส้ตัว ก็เลยถ้าสร้างแบบแบบนี้ก็สร้างได้ไล่ไล่ไล่รอยชิ้นนะครับไล่รอยชิ้น ก็ อันนี้ก็บอกคนเปิ่น ก็ มีตำรานะครับ ตำราสร้างแกนไม้ เปิ่นใจไม่อ้าปั้นเอาตำราไปใจเลยนะครับก็เงินก้อยในอนาคต ผมตือหุ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในมูลค่าของไม้ของหุ่นเปื่อนในรายได้ของหุ่นเปื่อนในอนาคตนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนั้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ อ่า การนี้ยกตัวอย่างให้เลยอ่าตัวนี้ เส้ตัว ต่อตอน ก็คือ ตัวละเกินห้าพันแล้วก็ อันนี้ก็ลังการ์ตูนสองปีนะครับลังการ์ตูนสองปี แต่เปิดต้องใช้ว่าทำไมตกจัง อ่า ก็ถ้าเปิดต้องใช้แบบนี้ก็ผมผมอ่า ผมก็เดี๋ยวผมบอกว่าผมผมก็บอกว่าถ้าผมตั้งไปตำราหนึ่งแสนบาทเปิดก็คงจะไม่เชื่อนะครับ จะกลัวตกลอก กลัวตกลอกมั่งกลัวไม่จริงมั่งอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยก็เลยเอาแบบนี้นะครับ ผมตืออุ่น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหรือว่า มูลค่าห้าหมื่นบาทนะครับตำราเปิดใจห้าพันเอาตำราไปจ่ายเลย ก็อีกเซเบอร์นาก็จ่ายทีหลังนะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ การตั้งแกนไม้ผมก็ลงวิดีโอจำนวนมากเลยนะครับเปิดเข้ามาอะไรผมเติมได้ ก็ ทำกันก็เปิดได้ตำราไปแล้วก็สร้างการ์ตูนนี้ เกือบจะไม่มีต้นทุนในการสร้างเลยนะครับ เปิดตักมาทางไลน์เพิ่มเติมได้นะครับว่าเกือบจะไม่มีต้นทุนแต่แต่พอเปิดผลิตเองได้นะครับเปิดผลิตเองได้ ก็ถือว่าต้นทุนน้อยมากเลยนะครับคำว่าน้อย ก็สร้างได้ทุกแบบนะครับ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ราคามันไม่สูงนะครับทรายมันมันมีทรายอยู่ เป็นเนื้อตะเกียนตามข้อมูลที่บอกนะครับ ก็นี่ก็อีกตัวนะครับนี่ก็อีกตัวหนึ่ง ก็ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้มันแตกต่างกันนะครับมันแตกต่างกันอันนี้มันจะเป็นไม้ตันอยู่ข้างใน เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวนี้ก็คือมันจะ ข้างในมันจะกลวงเป็นแบบนี้นะครับ พอปั้นทำความสะอาดก็คือมันจะ มีแต่น้ำมันล้วนๆนะครับ ตัวนี้ถ้าว่าเพื่อนๆต้องการ แฟน เซ่ตัวก็คือเจาะเซ่รูนะครับเจาะเซ่รู ก็ได้มาแบบนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นปีเล่น ก็คือ เจาะซอนไปตัวแบบนี้ก็ยังได้นะครับมันจะออกมาไกลๆนี้นะครับ มันจะเป็นเป็นเป็นตัวแบบนี้มา ก็ได้นะครับ หรือจะเจาะแบบนี้ทั้งหมด เจาะแบบนี้ทั้งหมด อันนี้ร่างการ์ตูนต้องปี เจาะแบบนี้ทั้งหมดทั้งตอนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเอารูปด่างแบบนี้ เอารูปด่างแบบนี้ก็เจาะอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ไม่ดำต่อใดแต่ว่าก็ก็มีน้ำมันชัดๆแล้วเลย แต่นี่คือการแฟนแฟนขวดนะครับใส่ตั้งการ์ตูนไปครึ่งลิตร ครึ่งลิตรต่อหนึ่งหนึ่งตัวเจาะ ตรงการใส่ตัวก็เจาะใส่รูนะครับ ตัวนี้ผมเจาะแบบผสมผสานนะครับด้านหลังแฟนขวดไปประมาณเดือนหนึ่งเพราะว่าเชื้อมันเดินแล้วก็ ด้านหลังผมมาเจาะเจาะนี่เป็นเป้ไง แต่ว่าถ้าว่าแฟนแบบนี้ทั้งเป้ เซ่ตัวหรือห้าตัวตัวประมาณหนึ่งเม็ด หรือตอนนึงได้ประมาณห้าตัว ระยะอ้างหนึ่งเม็ด ก็สร้างได้ทุกแบบนะครับต้องการไม้ชิ้นยาวชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ ออพอเราตรวจเช็ค แล้วก็คือแบบไหนที่ท้องตลาดนิยมก็คือเราทำแบบนั้น ให้มากนะครับ ก็เปิดข้ามอะไรเพิ่มเติมนะครับ พ้นการทดลองที่ผ่านมา ตั้งแต่เริ่มวิดีโอเก่าสุดแล้วก็ วิดีโอระดับกลางก็ไม่ล่าสุด ยกตัวอย่างมันตีก่อนกับผมก็เปิดปากแปรให้เปิดๆเลย มาไม้ก้าวแก่ละไม้ก็คือ ก็วิดีโอจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับ เปิดๆก็ตักมาหน้าแดกกล้อง กล้องจองนี้ก็มันมีช่องทางติดต่ออยู่แล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาก็ช่องทางติดต่อก็ ผมก็ ลงไปง่ายได้นะครับทางคอมเมนต์ หรือว่าหน้าแรกกล้องวิดีโอนะครับ หน้าแรกของวิดีโอก็เปิดกดที่เพิ่มเติมนะครับ